สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับวันนี้เราพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมหรืองานดีๆนะครับที่สำนักสงฆ์วัดถ้ำเขาน้อยนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปนะครับประจำประจำโบสถ์ประจำอุโบสถของสำนักสงฆ์วัดถ้ำเขาน้อยแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับพระพุทธรูปองค์นี้นะครับจะเป็นพระพุทธรูปปางสุโขทัยนะครับซึ่งจะมีความสูงอยู่ในประมาณนะครับเมตรแปดสิบเซนแล้วก็หน้าตักนะครับจะกว้างประมาณสี่สิบเก้านิ้วนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามชมนะครับว่าภายในบรรยากาศของ งานพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปของ สำนักสงฆ์ถ้ำเขาน้อยเป็นยังไงกันบ้างครับ ท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับพี่ชาลีก็ยืนอยู่ข้างๆเฮียชัยนะครับซึ่งเฮียชัยก็จะเป็นเป็นนายช่างนะครับที่ทำพิธีเกี่ยวกับเททองหล่อพระพุทธรูปของเราในวันนี้นะครับเฮียชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชาลีครับ
ครับเฮียชัยครับผมขออนุญาตเรียนถามหน่อยครับว่าพระพุทธรูปที่เราที่เราเททองหล่อกันในวันนี้เนี่ยครับเป็นเป็นเนื้อเป็นเนื้อแบบไหนฮะเนื้ออะไร
อ๋อครับผมที่เทในวันนี้เป็นปางสุโขทัย
ปางสุโขทัย
นะครับ ขนาดหน้าตัก สี่สิบเก้า นิ้ว
สี่สิบเก้า
ก็สูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซน
โอ้โอ้เมตรแปดสิบ
นะฮะ เมตรแปดสิบก็คือมีมีบัวอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างล่างด้วย
ฮะ อ๋ออันนั้นอันนั้นรวมรวมฐานบัวเราด้วย
ครับรวมฐานบัวด้วยครับผม
อ๋อเหรอครับประวัติของปางสุโขทัยเนี่ยเฮียเฮียพอจะจะเล่าให้เราฟังได้ไหมครับว่ามันเป็นมายังไงหรือทำไมถึงได้อ่าคนไทยเนี่ยนิยมเกี่ยวกับปางสุโขทัยมากๆ
อ๋อครับผมเกี่ยวกับพระปางสุโขทัยนี่คือพระพุทธรูปเนี่ยฮะก็มีสร้างมาหลายยุคหลายสมัยไม่ว่าจะเป็นเชียงแสนสุโขทัยหรือว่าจะเป็น อู่ทองนะฮะ
อ่าครับ
คือที่เรียกปางสุโขทัยเพราะว่าสร้างในสมัยที่
สุโขทัยเรืองอำนาจ
สุโขทัยกำลังเรืองอำนาจอยู่
อ๋อสมัยพระร่วงว่างั้นเถอะอ๋อ
ตอนนั้น ครับผมครับผมก็คือตามประวัติมาก็มีมาประมาณเจ็ดแปดร้อยปีตั้งแต่ยุคยุคต้นนะฮะมาถึงปัจจุบันนี้ ครับสำหรับ พระองค์นี้เนี่ยฮะ ก็จะเป็นเนื้อ สำริด
เนื้อสำริดใช่ไหมฮะ
นะเป็นเนื้อสำริด
เนื้อสำริดนี่มันส่วนผสมคร่าวๆมันมีอะไรบ้างครับ
อ๋อส่วนใหญ่แล้วอันนี้จะเป็นสำสำริดเหลืองก็จะมีทองเหลืองเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีทองแดงแล้วก็มีดีบุกนะฮะมาเป็นส่วนประกอบ
อ๋อเป็นส่วนผสมก็แล้วแต่สูตรของใครของมันว่าจะผสมกันยังไง
ครับผมครับผม
อ๋อความความสวยงามมันก็จะอยู่ที่ศิลปะที่เราทำซึ่งตั้งแต่กรรมวิธีการหล่อจนถึงเสร็จสรรพเป็นองค์พระเนี่ย
แล้ว ครับผมครับผมครับ
เฮียดำเนินการทั้งหมดเลย
ครับผมใช่ครับ
อ๋ออันนี้ด้านหลังของเราก็จะเป็นอ่ากำลังกำลังจะเตรียมเตรียมเทเททองหล่อ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าเราเลิกของเราก็คือสิบนาฬิกาเก้านาที นะฮะก็ฉะนั้นก็ต้องท่านทุกคนต้องเตรียมพร้อมทุกอย่าง
อ๋อสิบโมงครับ อ๋อครับ
แล้วก็สำหรับวันนี้นี่นะฮะ พระองค์เนี่ย มีเนื้อพิเศษอยู่นิดหนึ่ง
ครับ
มีคนเอาทองคำมาใส่
อ๋อพระของเราวันนี้ในวันนี้นะครับมีมีทองคำมาใส่ไม่น้อยเลย
ไม่ ไม่น้อยเลยฮะ ครับไม่น้อยเลยครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับ ในพระพุทธรูปของเราในวันนี้นะครับก็จะมีผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับนำเอาทองคำแท้ๆเลยครับมาเป็นส่วนผสมหลักๆของเราด้วย
ครับโดยปกติแล้วไม่ค่อยมี
นะครับ อ๋อ
ใน การหล่อพระพุทธรูปซึ่งแสดงว่าณสถานที่แห่งนี้วัดสำนักสงฆ์แห่งนี้เนี่ย มีพุทธศาสนิกชนที่มีความเลื่อมใส
ใช่เริ่มสายท่านอาจารย์กันมาก
ท่านอาจารย์โอ้ท่านอาจารย์เล็กนี่สุดยอดเลยครับใครมาพบท่านก็ต้องรักคือท่านน่ารักครับท่านเป็นพระที่น่ารัก
ๆครับผม อ่าใช่ ครับ โอเค
นะฮะแล้วก็เป็นพระที่เมตตา
ครับถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณเฮียเฮียชัยมากๆนะครับที่
ครับผม ครับผม
ให้อ่าให้รายละเอียดเกี่ยวกับพิธีการเททองหล่อพระพุทธรูปในวันนี้นะครับเฮียชัยครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราติดตามชมกันต่อนะครับว่าภายในบรรยากาศของพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปภายในสำนักสงฆ์ถ้ำเขาน้อยเป็นยังไงกันต่อครับ ท่านผู้ชมครับในส่วนนี้นะครับภายในบริเวณของสำนักสงฆ์ถ้ำเขาน้อยก็จะเป็นส่วนของอาหารนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะ มีการจัดเลี้ยงอาหารฟรีด้วยนะครับสำหรับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะครับสำหรับการเททองหล่อพระพุทธรูปนะครับประจำสำนักสงฆ์ถ้ำเขาน้อยนะครับท่านผู้ชมครับสำนักสงฆ์ถ้ำเขาน้อยนี้จะตั้งอยู่ ในเขตของระหว่างรอยต่อนะครับของอำเภอเมืองและอำเภอท่ายางนะครับถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามานะครับ ตั้งเข็มเลยครับเลยเขาวังก็คือพระนครคีรีนะครับมุ่งตรงจากจังหวัดเพชรบุรีไปจน เกือบเกือบถึงอำเภอท่ายางนะครับบริเวณนั้นก็จะมี เขาเรียกป่ายางนะครับช่วงนั้นแหละครับในช่วงกลางท่านผู้ชมก็จะต้องลอดใต้สะพานนะครับแล้วก็จะมีป้ายบอกตลอดทางเข้าสำนักสงฆ์ถ้ำเขาน้อยนะครับท่านผู้ชมครับ ย่อโลกในมือของท่านให้แคบลง กับรายการทีวีไทยไกด์ สวัสดีครับ